สวัสดีครับ พี่ตั้วนะครับ จากเพจ Physics สี่จุดศูนย์ by พี่ตั้ว วันนี้เราจะกลับมาพบกันในหัวข้อข้อสอบ PAT สองปี หกสี่ ฟิสิกส์นะครับ ในเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องกราฟของ v กับ t นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ หรือถ้าสนใจจะเรียนกับพี่ตั้วนะครับ ติดต่อใน inbox มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันนะครับ ข้อสอบนะครับจะเป็นกราฟตัว v กับ t นะครับ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา ความเร็วนี่เป็นเวกเตอร์นะครับ ของการวิ่งของนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลา t เท่ากับศูนย์ t เท่ากับห้าสิบครับ โจทย์ก็บอกมาเป็นกราฟนะครับ เดี๋ยวเรามาสแกนโจทย์คร่าวๆก่อนนะครับ ว่าโจทย์บอกอะไรบ้างข้อใดที่คำถามนะครับ ข้อใดเกี่ยวสรุปเกี่ยวกับการวิ่งของนักกีฬาได้ถูกต้องนะครับ ถามอันแรกอัตราเร็วลดลงในช่วงเวลา สิบห้าถึงสามสิบห้า ข้อสองก็เหมือนกัน อัตราเร็วลดลงในสองช่วงเวลา ข้อสามอัตราเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่สี่ถามความเร่งที่วินาทีที่ยี่สิบห้าเนี่ยเท่ากับศูนย์หรือเปล่า ข้อที่ห้านะครับ ถามความเร่ง ที่วินาทีที่สี่สิบห้านะครับ ว่าความเร่งเท่ากับสี่หรือเปล่านะครับอ่าคราวนี้เรามาหลังจากสแกนโจทย์คร่าวๆแล้วนะครับ เรามาดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกัน กราฟ v กับ t นะครับ กราฟ v กับ t หรือความเร็วกับเวลานั่นเองนะครับอ่าเราจะรู้ได้ว่าเห็นไหมครับเขาถามเรื่องอัตราเร็วกับความเร่งนะครับ กราฟ v กับ t เนี่ย ความชันนะครับ หรือค่า m นะครับ เท่ากับความเร่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นกราฟลักษณะพุ่งขึ้นอย่างนี้นะครับ แปลว่าความชันเป็นบวกก็คืออัตราเร่งเป็นบวกนั่นเองนะครับ กราฟรูปแบบที่สองนะครับ เป็น v กับ t นะครับ ถ้าเป็นค่าคงที่นะครับ v ค่าคงที่แปลว่าความชันเป็นศูนย์นะครับ หรืออัตราเร่งก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ กราฟแบบที่สามนะครับ v กับ t นะครับ เป็นกราฟเส้นแนวลงนะครับ หรือความชันเนี่ยครับเป็นลบนะครับ ก็คือ a เนี่ยหรืออัตราเร่งเนี่ยเป็นลบ แล้วมันสัมพันธ์ยังไงนะครับ มาดูนะครับ สมมุติก่อนนะครับ เนื่องจากมันเป็นความเร็ว สมมุติไปทางขวาเนี่ยเป็นบวกนะครับ ไปทางขวาเป็นบวก ฉะนั้นถ้า v ความเร็วนะครับ อยู่ด้านบนของตารางเนี่ยนะครับ ด้านบนของแกนเนี่ย v บวกนะครับ ก็แปลว่าเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ อัตราความเร็วเป็นบวก ถ้าความเร็วเป็นลบข้างล่างนี้นะครับ ความเร็วเป็นลบ ก็คือเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะครับครับ มาดูกัน ถ้าเกิดเป็น A นะครับ อัตราเร่งความเร่งเป็นบวกนะครับ v เป็นบวก แปลว่าทำเกิดอะไรขึ้น ส่งเสริมกัน ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าความเร็วเป็นบวกคือไปทางขวา ความเร่งเป็นศูนย์ แปลว่าอะไร แปลว่าอัตราเร็วคงที่นะครับ ถ้าความเร็วนะครับเป็นบวก ความเร่งเป็นลบ อ่า บวกนะครับเจอลบ ต้านกันนะครับ ก็คือ v ลดลงนะครับหรือความเร็วลดลง ในทางกลับกันก็เหมือนกันนะครับ v เป็นลบ อ่าความเร่งเป็นบวกนะครับ ก็แปลว่าอัตราเร็วลดลง ถ้าเกิดความเร็วเป็นลบ a เป็นศูนย์นะครับอัตราเร็วคงที่นะครับ ถ้าความเร็วเป็นลบ a เป็นลบนะครับก็คือไปที่เดียวกันส่งเสริมกันก็คือ v เพิ่มขึ้นนะครับอัตราเร็วเพิ่มขึ้น อ่าคราวนี้หลังจากรู้ทฤษฎีตรงนี้แล้วเรามาดูในโจทย์กันนะครับ ข้อหนึ่งอัตราเร็วลดลงในช่วงเวลาที่ t เท่ากับสิบห้าถึง t เท่ากับสามสิบห้าจริงไหม อ่ามาดูนะครับ อ่าสิบห้าถึงสามสิบห้าเนี่ย a ติดลบนะครับ ความเร่งติดลบ แต่มันจะอยู่ในช่วงที่ v เป็นบวกกับ v เป็นลบทั้งคู่ถ้าเกิดสมมุติไปอยู่ในช่วง v เป็นบวกเกิดอะไรขึ้น อ่าความเร็วลดลงนะครับคือต้านการเคลื่อนที่แต่ถ้าเกิด a เป็นลบแล้ว v เป็นลบด้วยข้างล่างเนี่ยแปลว่าอะไรเกิดขึ้นก็คือ v เพิ่มขึ้นนะครับแปลว่าข้อแรกนะครับอัตราเร็วลดลงอย่างเดียวผิดนะครับ มาดูข้อสองนะครับอัตราเร็วลดลงในช่วงเวลา t เท่ากับสิบห้านาทีถึง t เท่ากับยี่สิบห้านาทีอ่าตรงนี้นะครับครึ่งเดียวนี้นะครับ ลดลงจริงไหมก็คือ a เป็นลบ v เป็นบวกอัตราเร็วลดลงถูกนะครับครึ่งแรกถูกและในช่วงเวลา t เท่ากับสี่สิบถึง t เท่ากับห้าสิบตรงนี้ อ่า t สี่สิบถึง t t ห้าสิบเนี่ย ความชันเป็นบวกนะครับก็คือ a บวกนะครับ แต่ความเร็วติดลบนะครับแปลว่าต้านการเคลื่อนที่กันแปลว่าความเร็วลดลงอัตราเร็วลดลงนะครับ แปลว่าข้อสองเนี่ยถูกอ่าจริงๆเราเจอช้อยถูกแล้วนะครับแต่เราไปดูข้อที่เหลือกันต่อ ข้อที่สามอัตราเร็วเพิ่มขึ้นในช่วงเวลา t เท่ากับศูนย์ถึง t เท่ากับสิบ นะครับอัตราเร็วเพิ่มขึ้นจริงไหมศูนย์ถึงสิบ ความชันเป็นบวก นะครับ v ก็บวกอ่าอันนี้ถูกนะครับครึ่งแรกถูกนะครับก็คือ v เพิ่มขึ้นนั่นเอง อัตราเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ และในช่วงเวลา t เท่ากับสี่สิบถึง t เท่ากับห้าสิบ จริงไหมไม่จริงตะกี้เราทำมาแล้วคือ v ลดลงแปลว่าข้อนี้ก็ผิดนะครับ อ่าข้อสี่ในขณะที่เวลา t เท่ากับยี่สิบห้า อัตราเร่งมีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหม นี่ ยี่สิบห้าอ่ามอง a เป็นจุดนะครับแต่ a เนี่ยค่าคงที่เลยนะครับตั้งแต่ t สิบห้าถึง t สามสิบห้า a เป็นลบนะครับไม่เท่ากับศูนย์งั้นผิดนะครับข้อนี้ แต่ v อ่ะเท่ากับศูนย์ สเกลบอกนะครับ ข้อที่ห้า t เท่ากับสี่สิบห้านะครับ ขนาดของความเร่งมีค่าเท่ากับสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จริงไหมอ่า A ที่เวลา t ใดๆนะครับ A ที่เวลา t ใดๆ A เท่ากับ t สี่สิบห้านะครับเท่ากับเดลต้า v นะครับก็คือ ศูนย์ลบด้วยลบแปดนะครับ หารด้วยเดลต้า t นะครับเดลต้า t ก็คือห้าสิบลบสี่สิบ ก็คือสิบนั่นเองนะครับ ลบแปดเจอกับลบแปดนะครับก็คือเป็นแปดนะครับหารด้วยสิบเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับเมตร per sec square ฉะนั้นข้อห้าก็ผิดเหมือนกันนะครับ อ่า เป็นไงครับข้อนี้ง่ายไหมครับ ง่ายนะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนะครับฝากเพจนะครับ Physics สี่จุดศูนย์ by พี่ตั้วนะครับช่วยกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับกดแชร์หรือถ้าสนใจอยากเรียนส่วนตัวนะครับคอร์สคอร์ส private นะครับ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ